สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาใส่มองปลาซิวอีกครับ นี่มองปลาซิว สิใส่ไปนี่แหละครับนี่ สิใส่ก่อนครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย น้ำลึกบ่วะ ถืกบ่ โอ้ ถืกอยู่ตั๊วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ ถืกหลายพี่น้อง เบิ่ง หลายอยู่ครับ ปลดก่อน โอ้ ถืกคักถืกแน่เนี่ยพี่น้องเอ้ย สันเอาก่อนครับ ก็ปลดแล้วล่ะครับพี่น้อง นี่ได้ส่ำนี้แหละเที่ยวเดียวครับ เที่ยวหนึ่ง ครับ วันนี้ก็สิล้างมองนี่ไปใส่เอาอีกจักเที่ยวหนึ่งครับ จักเที่ยวหนึ่งก็พอแล้วครับ ไปใส่อีกก่อน เพราะมันได้ไปแบ่งแจกพี่น้องกินนำครับ พี่น้องเอ้ย ครับ อันนี้ก็ล้างมองกัน ใส่อีกก่อนจักเที่ยวครับ
คือเนาะ
ครับ โอ้
<laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ มื้อนี้ก็นี่รอบสองนะครับ พี่น้อง
<laughs>
หมานอยู่ เพราะนี่บ่ได้บ่หลายทอตัววังแรกดอกครับ นี่สองรอบ มาหยังเลี้ยง มาหยัง มายามรอบนะ
จ้า
โอ้ เออ บ่ถืกติ
บ่ บ่ถืก ได้แต่บักหอย มีแต่บักหอยกับปลากระเดิดสองตัวเอง
โอ้ ซอยปลดปลาคุณแน่วะ
โง่ หาซอยปลดปลาอยู่
เบิ่ง
บ่ละบักโปเด้งนั่น สั่นออกก็ออกแล้ว
เออ ว่าสั่นนั่น
นั่นนั่น ก็สั่นแล้วก็หล่นโคบโคบแล้วนั่น พุ่น
สั่นเอาเนี่ย
เออ สั่นเอานั่นตัว พุ่น เคยเห็นบ่ โอ้
มันก็ปลดบ่ยากปานใดตัวเนาะ
เออ ปลดบ่ยากเด้อ แบบนี้ เออ
โอ้ รอบสองบ่หมานว่ะ
เออ หมานน้อยๆ ส่ำนี้แหละ
ส่ำนี้ก็เอาไปเนาะ
เออ มันจะได้เนาะ บาท
บ้านเฮา
บาทบ่ถืก
บ้านเฮาหากินง่ายอยู่ดอก
หากินง่ายว่ะ หาแนวใดก็หา พอได้กินได้อยากหมดนั่นล่ะ
ได้หมด
เพิ่นบ่ได้กินสาย บ้านเฮาหากินบ่ค่อยได้ซื้อดอก
เออ
มีแต่ขายแหละ เหลือกินเหลือใช้ก็ขาย นั่นแหละ เฮ็ดค่อยตั้งปลาทูนี่ไว้นำหม้อนำเตาอยู่นั่น หรือว่าเรามาเวิร์กปลาก็ได้ หามันได้หมานเพื่อเดี๋ยวไปต้มใส่กันอีก
นั่นเพิ่นก็มายามรอบ ก็บ่หมานดอก เพิ่นว่าบ่ถืกบ่เข้า อันนี้ก็ปลดปลาก่อนครับ
โอ้ สั่นเขาเดียวก็หมดแล้วนี่
เออ สั่นเอาแล้ว สวัสดีครับ มื้อนี้ก็นี่มาใส่ปลาซิวครับ ใส่มองนี่ แล้วถืกได้พอไปกินไปอยากอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยว บ้านทุ่งแหน่เด้อครับ พี่น้องเอ้ย นี่หมานได้อยู่ครับ <laughs> ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ตัวครับพี่น้อง มา ไปเฮือนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ